ครูสิตาฉลองความสำเร็จพาสินค้าแบรนด์ไทยสู่ระดับโลกภายใต้แบรนด์ TSW ใน หนึ่ง ปีสร้างรายได้กว่า สามร้อยสามสิบ ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจหญิงแกร่งค่ะที่ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคในชีวิตมาได้ และพร้อมส่งต่อพลังบวกในด้านดีให้กับทุกคนค่ะสำหรับคุณพัสสิตาศักดิ์สิริธนากุล หรือที่รู้จักในนามครูสิตาค่ะไลฟ์โค้ชชื่อดังบนโลกออนไลน์ และผู้ก่อตั้งการตลาดเหนือมนุษย์ สู่การพัฒนาเป็นระบบ TSW ค่ะ ภายใต้แบรนด์ TSW ที่มีสินค้ามากกว่า ห้าสิบ รายการ และพร้อมพาแบรนด์ไทยค่ะก้าวสู่ระดับโลก ล่าสุดค่ะครูสิตาค่ะจัดงานฉลองความสำเร็จกับสินค้าแบรนด์ไทยที่สามารถสร้างรายได้ใน หนึ่ง ปีค่ะกว่า สามร้อยสามสิบ ล้านบาท โดยภายในงานค่ะเรียกได้ว่าคืนกำไรให้กับตัวแทนจำหน่าย และพร้อมที่จะเดินหน้าสร้างคนให้ประสบความสำเร็จค่ะ และขยายระบบ TSW ให้ก้าวไกลสู่ระดับโลกต่อไปอีกด้วยค่ะ
จัดงานวันนี้นะคะ จริงๆเนี่ยถ้าไม่ติดโควิดนี้เราจัดกันหลายหลายรอบแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้เป็นการตอกย้ำค่ะว่าคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาก็แล้วแต่เนาะทุกคนย่อมเจอปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมแพ้วันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราครูเองก็ก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคค่ะ จนมายืนหยัดตรงนี้ยืนยันอยู่ตรงนี้จะสู้ไปจนกว่าลมหายใจสุดท้ายเนาะว่าจะนำแบรนด์ไทยไปไกลระดับโลกนี่คือการตอกย้ำว่า เราจัดที่นี่ International Hall เพื่อประกาศให้กับคนทั้งโลกรู้ว่าสินค้าไทยก็ไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกค่ะ คือการบอกให้คนอื่นรู้ว่าประเทศไทยนะคะไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ แต่ว่าพลังของคนไทยที่เขามีพลังด้านดีเนี่ยมันยังมีอยู่จริงนะ แล้วก็ทุกๆคนก็สามารถลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ถ้าเรารวมพลังกันพลังทีมเวิร์กแม้จะมีไม่กี่คน แต่สั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาลครูเองสร้างลูกศิษย์มากมายที่เปลี่ยนแปลงชีวิตกัมพูเดียนะคะมี Queen of Universe ราชินีกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่เข้าไปเปลี่ยนแล้วหนึ่งไลค์มีคนดูเป็นแสนเป็นล้านคน ดังนั้นจากการที่เขาเป็นลูกศิษย์เราวันนี้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ และเราได้ส่งต่อสิ่งนี้กับคนทั่วโลกมันประจักษ์ต่อสายตาเราอยู่แล้ว ดังนั้นไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนทั้งโลก แต่การจัดแบบนี้เพื่อตอกย้ำให้คนอื่นรู้ว่าวันนี้ถ้าเรามีจุดยืนที่ชัดเจนมากพอ การไปต่อ การไปต่อและการไปต่อ เท่านั้นจึงจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราของจริงหรือเปล่าค่ะ กิจกรรมวันนี้ส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมของการให้นะคะ เราคืนกำไรให้กับลูกค้าตัวแทนคนที่รักกัน คือเราจะแทบไม่ใช้ดาราเน็ตไอดอลเลยเพราะเราอยากให้ทุกคนที่มีความรักความศรัทธากันจริง ๆ ได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่แห่งความสุข แห่งความอุดมสมบูรณ์ในความรู้สึกในหัวใจความคิด ทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าที่นี่คือพลังแห่งการหลอมรวมความศรัทธาและการให้ค่ะ ปีนี้คาดว่าไม่ต่ำกว่าพันนะคะ อันนี้ขั้นต่ำนะคะ เพราะว่า สิ่งสำคัญมากที่สุดไม่ใช่จำนวนเงินค่ะ แต่จำนวนของคนที่ประสบความสำเร็จยืนเคียงข้างเรา วันนี้ขั้นต่ำที่ครูจะสร้างคนให้ประสบความสำเร็จมีร้อยล้านแน่นอนเนี่ยขั้นต่ำหนึ่งร้อยคน เพราะว่าครูสร้างมาแล้วเยอะยังไม่รวมกับคนที่มีรายได้หลักล้าน ไม่ใช่แค่คนไทยต่างประเทศ ผู้หญิงไทยในต่างแดน เราจะกู้ศักดิ์ศรีความเป็นไทยกลับคืนมารวมถึงเอเชียนะคะ ให้คนทั้งโลกรู้ว่าคนไทยหรือว่าคนเอเชียก็มีดีไม่แพ้ ชาติใดในโลกค่ะค่ะ จะเป็นคนที่หลอมรวมการประสบความสำเร็จ มีทั้งคนทั้งเป็นด็อกเตอร์ มีทั้งเจ้าของกิจการระดับร้อยล้าน สองร้อยล้าน หรือคนที่ยากจนกินมาม่าครึ่งห่อนะคะ หรือว่าเจ้าของธุรกิจสาวโรงงานยันเจ้าของกิจการระดับประเทศวันนี้เข้ามา join project กับเรา เพราะว่าอยากจะขยายระบบที่เรียกว่า TSW ออกไปช่วยเหลือผู้คนทั้งโลกนั่นเองค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะ ต่อให้คนจะคิดหรือไม่คิดกับเรายังไง ยังไงวันนี้คุณก็ต้องตัดสินใจที่จะไปต่อในชีวิตของคุณเองนะคะ วันนี้ครูเชื่อว่าพลังของความดีจะคุ้มครองทุกอย่าง ถ้าวันนี้เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำว่ามันดีแน่นอน ถ้าดีก็ทำค่ะ ถ้าชั่วเราก็เลิกแค่นั้นเองนะคะ คิดแค่นี้นะคะ ดังนั้นคิดว่ายิ่งหวง ยิ่งหาย ยิ่งให้ยิ่งหอม ตลอด หก ปีที่ครูอยู่มาครูรอดมาจากการช่วยเหลือผู้คนและการทำดี และเป็นจุดยืนที่จะไปต่อไปแค่ตายค่ะ แค่นั้นเอง เพราะคนเราชีวิตสั้นเกินกว่าจะมานั่งอิจฉาริษยากัน ดังนั้นไปต่อด้านดีดีกว่าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ